สวัสดีค่ะ คุณกำลังรับชมช่องป้าเก๋าอ่านการ์ตูนเก่านะคะ ก่อนที่จะรับชม อี พี ที่ สิบห้า ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าเก๋าด้วยนะคะ หายใจไม่ออกแล้ว เจ้าชาย เจอหรือยัง พายเรือไปทางขวา เร็วๆหน่อยสิ ธิดาแห่งไนล์ เธอจะหนีฉันไปไหน เอาอวนมาสิ เพียค่ะ แย่แล้ว โอ้ โอ้ เจ้าชาย ไม่เอา ปล่อย ไม่เอา อย่า เจ้าชาย โอ๊ย ปล่อยฉัน ปล่อยนะ กรีด อ๋อ จับตัวได้แล้ว เธอเป็นสิ่งสำคัญในการรบของอียิปต์ เจ้าชาย ผู้ชายคนนั้นไม่รู้หายไปไหน คงดำน้ำนานนักไม่ได้ คงตายไปแล้ว ไม่ อุนัทต้องไม่ตาย ต้องหนีไป หนีให้ได้ ไปห้ามไม่ให้เมมฟิสทำสงคราม ธิดาแห่งไนล์ เธอเป็นคนฉลาด บอกมาสิ ฉ-ฉัน ฉันไม่รู้ ปากแข็งจริงๆนะ เรื่องของมิดามอน อ่า เธอต้องรู้แน่ๆ บอกมานะ เขา เจ้าชายไม่โง่เลย เขาอ่านฉันออก กลับเข้าวัง แล้วที่เหลือตามหาผู้ชายคนนั้น เจ้าชาย เมมฟิส เมมฟิส ขณะเดียวกันที่น่านน้ำไนล์ ต้องทำสงครามกับพวกฮิตไทแน่นอน แน่นอน เพื่อช่วยเหลือธิดาแห่งไนล์ของเราชาวอียิปต์ แค่เราฉันจะไปเดี๋ยวนี้ เมมฟิส ขอให้เทพเจ้าคุ้มครองให้น้องมีชัยกลับมา แม่น้ำไนล์เป็นมารดาของชาวอียิปต์ คนที่ดื่มน้ำจากแม่น้ำจะได้กลับมาอียิปต์อีก เราต้องพาแครอลกลับมาแน่นอน คนที่ดื่มน้ำจากแม่น้ำไนล์จะได้กลับมาอียิปต์อีก ต้องไปชิงตัวธิดาแห่งไนล์ เทพธิดาแห่งความสุขมาให้ได้ เดินหน้าเต็มตัว มุ่งหน้าไปฮิตไทขอพระองค์มีชัยกลับมา นำชัยชนะกลับมา ฟาโรห์จงมีชัย ทรงมีชัยชนะ จงชักธงชนะกลับมาอียิปต์ มุ่งหน้าไปโรมรันฮิตไทเถิด โอ้ สงครามโบราณเริ่มขึ้นแล้ว ผลจะเป็นอย่างไร จากนี้จะเป็นอย่างไรนะ ต้องช่วยธิดาแห่งไนล์ของเรา สงครามเริ่มแล้ว ชิงธิดาแห่งไนล์คืนมาให้ได้ ทหารอียิปต์เข้าโจมตีแล้ว การรบทางทะเล เมมฟิส เมมฟิสมารบก็เพราะฉัน มุ่งหน้ามายังฮิตไทแล้ว จะห้ามทัพอย่างไร สงครามเกิดขึ้นแล้ว ชาวอียิปต์มาช่วยเรา เราไม่มีปัญญาจะห้ามได้ เราห้ามสงครามไม่ได้เลย ฝ่าบาท อียิปต์ยกทัพมาทางทะเลแล้วพะยะค่ะ มาแล้วหรือ จัดการส่งทหารของเราออกไป เสด็จพ่อ เมมฟิสรู้ว่าประเทศของเรารบเก่งทางบกจึงมาทางทะเล ทหารอียิปต์จะมาประลองกำลังกับเรา เราจะใช้เรือโอบล้อมออกทะเลไป แล้วล่อพวกอียิปต์ ออกรบ เฮ้ สงคราม สงครามทะเล เตรียมลุย ประวัติศาสตร์สั่นสะเทือน ใครก็ห้ามไม่ได้ แล้วจะทำอย่างไร อาเมมฟิสและชาวอียิปต์เสี่ยงชีวิตเพื่อเราช่วยเหลือเราให้กลับสู่อียิปต์ เจ้าชายอิสมินก็นำพลออกไป เสียงแห่งประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์สั่นสะเทือน เรามาช่วยธิดาแห่งไนล์ เราจะเป็นอย่างไร เฮ้ เฮ้ เรามาชิงตัวธิดาแห่งไนล์ของพวกเรา ธิดาแห่งไนล์ ธิดาแห่งความสุขกลับไปยังอียิปต์ของเรา แคโรล อยู่ที่ไหน เรามาช่วยแล้ว เมมฟิสคนนี้แหละที่จะมาปะทะกับเจ้าชายอิสมิน ฟาโรห์พะยะค่ะ ทหารฮิปไทยกมาแล้ว ดีแล้วมินูเอล ตั้งรับเต็มที่ เรือชุดแรก ออกรบ พวกฮิปไทไม่เก่งการรบทางเรือนักหรอก ลุย ตัดคอพวกมัน ลุย เอาให้มันขยาดเลย ฟาบาท ฮะ อุนัท ไปช่วยแครอลเถอะ อ่า ถึงคราวเราจะได้ออกโรงสักที ธิดาแห่งไนล์เป็นเทพธิดาของเรา เราต้องชิงตัวเธอกลับคืนมาให้ได้ ชิงตัวธิดาแห่งไนล์ นี่แน่ โอ้ย ธิดาแห่งไนล์เป็นของเรา สู้กับพวกฮิปไท ชิงตัวจากพวกฮิปไทมาให้ได้ เจ้าชาย ลุย เฮ้ เฮ้ โอ้ย โอ้ย เจ้าชายอิสมินอยู่ที่ไหนนะ ไม่เห็นอยู่ในสนามรบเลย คงซ่อนตัวอยู่ ทหารฮิปไทตายเรียบ อุนัทร่วมมือกับมินูเอล ให้ทันเรือที่สองและที่สามโอบมาทางซ้ายและขวา แม่ทัพเซตอยู่ทางด้านซ้าย ทำให้ทัพเรือของฮิปไทปั่นป่วนให้ได้ ฟาบาทเราจมเรือฮิปไทได้ประมาณยี่สิบลำแล้ว เดินหน้า การสู้รบเป็นไปอย่างดุเดือดที่สุด อุนัทแครอลอยู่ไหน คงอยู่ทางด้านขวาของปราสาทพะยะค่ะ ทหารทางฝ่ายอียิปต์ชนะ เมมฟิสอยู่ที่ไหนนะ ฟาบาท แย่แล้วพะยะค่ะ ทัพเรือของเราถูกตีแตกไม่เป็นกระบวน ใช้ไม่ได้ ขี้ขลาด เจ้าชาย พวกทหารอียิปต์ร้องตะโกนก้องว่ามาช่วยธิดาแห่งไนล์ รบไปก็ตะโกนไปว่ามาชิงตัวธิดาแห่งไนล์คืนไป ธิดาแห่งไนล์ เจ้าชาย เวลารบแต่ทำไมมาอยู่ที่นี่ คงดีใจสินะที่ทหารอียิปต์ได้เปรียบ ธิดาแห่งไนล์ อ่ามาหาฉันสิ เอ๊ะ เจ้าชาย ดวงตาท่านมองอย่างน่ากลัว ฉันจะลองดูว่าชาวอียิปต์ยอมทุกอย่างเพื่อเธอไหม เอ๊ะ ลอง จะลองอะไร จะฆ่าฉันหรือ กรีด จะฆ่าฉันหรือเจ้าชาย ปล่อยนะ ปล่อยฉัน พูดอะไรอย่างนี้ แต่จะทำให้เธอเป็นแผลต่างหากล่ะ ฮึม ฉันไม่คิดร้ายกับเธอหรอก ขอให้อยู่เฉยๆดีกว่า เจ้าชาย ในหลวงทรงรอพระองค์อยู่ เฉยเอาไว้นะแครอล ท่านจะทำอะไร รีบๆมาเร็วเข้าอิสมิน พะยะค่ะ ไปที่สนามรบ อียิปต์จมเรือของเราเกือบครึ่งแล้ว เมมฟิสอยู่ไหน เมมฟิส อ๋ออยู่เฉยๆ ทหารอียิปต์อย่าขยับ ธิดาแห่งนายธิดาแห่งนาย อ๋อแคโรลแคโรลเจ้าชายอิสมิน ทหารอียิปต์ฟังไว้นะ ขืนเข้ามาอีกก้าวเดียวธิดาแห่งนายของพวกแกไม่รอดแน่ หยุดก่อนทุกคนหยุดธิดาแห่งนายแคโรลธิดาแห่งนายเจ้าชายอิสมินจะแทงแคโรล โอ้ธิดาแห่งนาย วางอาวุธช่างเก่งจริงๆอิสมินธิดาแห่งนาย ธิดาแห่งนายอยู่ในกำมือของเราพวกอียิปต์ไม่กล้าทำอะไรลงไป เจ้าชายอิสมินถือไพ่เหนือกว่าเพราะมีเราอยู่ ธิดาแห่งนายเรามาช่วยแล้วอ๋อพวกเรามาช่วยท่านจะพาท่านกลับไปอียิปต์ของเราเธอบาดเจ็บมากนะกลับไปอียิปต์ของเรานะธิดาแห่งนาย อ๋อตาย เขามาช่วยเราแต่เขาต้องตายอ๋อ อ๋อทางโน้น ทางนี้พวกเขามาช่วยเรา กลับไปอียิปต์ของเรา กลับไปอียิปต์ เรามาช่วยท่านกลับสู่อียิปต์เถอะธิดาแห่งนาย ธิดาแห่งนายเขามาช่วยฉันอียิปต์ดินแดนแม่ของเรา กลับไปอียิปต์ดินแดนแม่ของเรา อ๋อ พาตัวกลับวังไม่ หยุดเจ้าชายแคโรลฟาโรห์อย่าวู่วามพะยะค่ะตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้ฟาบาทนี่เป็นการรบเล็กน้อยเท่านั้นจะต้องมีการรบต่อไปอีกพะยะค่ะ ฟาโรห์ เจ็บใจนักตายซะเถอะอะ อะฟาโรห์ ว้ายเมมฟิส ปล่อยฉันปล่อยบอกว่าปล่อยฉันจะไปหาเมมฟิสไปช่วยเมมฟิสเฮ้ เมมฟิส กรี๊ด อ่ะนี่ในวังนี่นา เมมฟิสล่ะ สงครามล่ะ ทหารอียิปต์เก่งกล้ามาก ทหารของเราตายไปเกือบครึ่งที่บาดเจ็บอยู่ในเมืองก็อีกมากมาย เพราะเจ้าชายอิสมินเอามีดขู่จะแทงธิดาแห่งนายพวกทหารเลยทิ้งอาวุธยอมให้จับตัว ถ้าไม่ทำอย่างนั้นพวกเราก็โดนอียิปต์กวาดเรียบไปแล้วแทบไม่น่าเชื่อเลยนะทหารอียิปต์พร้อมใจกันจริงๆเฮ้ยสองคนนั่นอย่ามัวคุยสิ เมมฟิส แล้วเมมฟิสล่ะ ฟาโรห์องค์นี้ตายแล้วยังหนุ่มอายุยังน้อยอยู่เลยไม่น่าตายเลย พรุ่งนี้ค่อยค้นคว้ากันใหม่ค่ะอาจารย์บราวน์ อ๋อ โอ้เป็นเพราะเมมฟิสมาช่วยเรา อ๋อเมมฟิส เมมฟิส ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว รู้แล้วว่าเธอรักฉัน ฉันไม่ต้องการให้เธอตาย ฉันเคยคิดว่าฉันรักจิมมี่ แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจจิตใจของตัวเองดีแล้ว ฉันเพิ่งเข้าใจชัดเจน ฉันรักเธอเมมฟิส ไม่อยากให้เธอตาย ไม่อยากให้เธอตาย เรามาช่วยธิดาแห่งนายของเรา เราช่วยธิดาแห่งนายของเรา ธิดาแห่งนายอ๋อ คนพวกนั้น กลับไปเถอะ กลับไปอียิปต์ดินแดนแม่ของเรา เราข้ามน้ำข้ามทะเลมาช่วยธิดาแห่งนาย เรามาช่วยธิดาแห่งนาย เรามาช่วยแล้ว ชาวอียิปต์มาช่วยฉัน ตายเพราะมาช่วยฉันแท้ๆ อภัยให้ฉันด้วย อภัยด้วย ฉันคิดแต่จะหนีไปจากอดีต หนีไปจากยุคโบราณ แต่ไม่ได้คิดถึงชาวอียิปต์ที่สละชีวิตเพื่อช่วยฉัน มองเห็นตัวเองเป็นเพียงคนอื่นที่เฝ้ามองดูประวัติศาสตร์เท่านั้น อภัยให้ฉันด้วยเถอะ พวกฮิตไทต้องการกวาดล้างอียิปต์ให้สูญสิ้นไป เราจะยอมได้หรือ เราต้องป้องกันอียิปต์ เราต้องป้องกันอียิปต์ โธ่ ขอให้เมมฟิสอย่าเป็นอะไรเลย ฉันฆ่าเมมฟิสไปแล้ว ไม่ อย่าทำอย่างนั้น <laughs> ถูกแทงบาดเจ็บสาหัส ป่านนี้คงจะตายแล้ว อ๋อ เมมฟิสบาดเจ็บหรือ การรบครั้งนี้ทำให้รู้ว่าคนอียิปต์ภักดีต่อเธออย่างมากมาย ฉันก็ได้ของมีค่าไว้ในกำมือแล้ว โอ๊ย อ๋อ เดินไป คนที่ต่อต้านขัดใจฉันจะต้องเจ็บตัว โอ๊ย เจ็บไหล่ พวกที่ถูกจับมาโวยวายกันใหญ่ ฉันจะควงเธอไปโชว์พวกเชลยอียิปต์สักหน่อย เมมฟิสบาดเจ็บสาหัสหรือ อิสมิน ผู้หญิงคนนี้นำแต่ความทุกข์มาให้ อ๋อ พระราชินี เธอคนนี้เป็นคนฆ่าเจ้าหญิงมิดามอน แกฆ่ามิดามอนเพื่อจะแย่งชิงความรักจากท่านเมมฟิส เปล่า ฉันไม่ได้ทำ อ่ะ อ่ะ เธอรู้เบื้องหลังแน่นอนธิดาแห่งนาย ทำไมไม่เล่า เฮ้ เฮ้ เงียบๆหน่อย ธิดาแห่งนายของพวกเจ้าอยู่ที่นี่ เฮ้ ธิดาแห่งนาย ธิดาแห่งนาย พวกนี้ยอมมอบตัว ยอมถูกจับก็เพราะเรา เงียบๆหน่อย ธิดาแห่งนาย ธิดาแห่งนาย นั่น ผู้คุมนั่งอยู่ที่เก้าอี้ มีกุญแจอยู่ตรงหน้า เราต้องช่วยชีวิตทหารของเรา โน่นน้ำมันในโถ ฮึนึกออกแล้ว ปล่อยฉันนะ เจ้าชายไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีหรอก ปากหวานก้นเปรี้ยว โอ้ธิดาแห่งนาย เจ้าชายป่าเถื่อนหยาบช้า ธิดาแห่งนาย ฉันป่าเถื่อนหยาบช้า รีบซ่อนกุญแจเร็ว แคโรลนี่ฉันเอง เอ๊ะ เธอ โซชีที่หมู่บ้านโกเซน แล้วฉันก็คือคนที่เจอเธอในคุกอ่ารู้เรื่องเมมฟิสไหม เมมฟิสเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะบอกว่าฉันเป็นผู้ชายที่ป่าเถื่อนหยาบช้าใช่ไหมอ่าก็ดูความป่าเถื่อนของฉันบ้าง ปล่อยนะเจ้าชาย ไป ไปที่ห้องของฉัน ดูซิว่าจะพูดอย่างนั้นอีกไหม แคโรลใจเย็นๆโซชี ตอนนี้ขืนทำอะไรก็ช่วยไม่ได้ ธิดาแห่งนายน้ำตานองหน้าเลย เจ้าชายพี่อะค่ะกำลังสนับสนุนมาจากเมืองหลวงแล้ว ให้พักผ่อนกันก่อน กองหนุน จะประชุมทหารหรืออิสมิน พรุ่งนี้จัดการกับทหารอียิปต์ไล่ให้ออกนอกเมืองไปเลยนะ พี่อะค่ะ ทหาร พาหญิงคนนี้ไปที่ห้องของเรา ดีไหมล่ะ พี่อะค่ะ เจ้าชาย ทางนี้ธิดาแห่งนาย หนี ถ้าเราหนีได้ เดินไปสิ ห้องของเจ้าชายอยู่ระเบียงทางซ้ายมือ <laughs> ช่างสวยซะจริงเลย ผิวขาวเหมือนหิมะ มิน่าเล่า ฟาโรห์เมมฟิสถึงรักมาก เจ้าชายของเราก็หลงไหล เดินไปตามระเบียงนี่แหละ เราเองก็ยังชอบเธอเลย ทหารมากมาย โอ๊ย ขาของฉันเป็นอะไร ตรงไหน เจ็บตรงไหน ยื่นขาออกมาให้ดูสิ โอ๊ย หมดสติไปแล้ว เร็วเข้า ถ้าเจ้าชายกลับไปที่ห้องแล้วไม่เห็นเรา ก็ต้องออกตามแน่ ต้องหนีไปให้เร็วที่สุด ในเมืองก็เต็มไปด้วยทหาร เธอหนีไม่รอดหรอก จะหนีฉันไปไหน ถึงมีปีกฉันก็คงหนีไม่พ้น ไม่ว่าจะไปทางบกหรือทะเลก็ถูกพบจนได้ จะทำไงดี ใช่แล้ว ที่วังนี้มีคุกใต้ดินนี่นา เราคิดออกแล้ว เราลงไปใต้ดินคงไม่มีใครรู้ หนีลงไปซ่อนตัวอยู่ในนั้น พอรบกันยุ่งๆก็ถือโอกาสหนีเลย ใต้ดิน ห้องใต้ดิน น้ำใต้ดิน หยดลงมา เออ อยู่ในนี้มืดทึบ ไม่รู้วันเวลา เจ้าชายจะต้องกลับไปที่ห้องในไม่ช้า เมมฟิส เมมฟิส เมมฟิสตายไม่ได้นะ ฉันรักเธอมาก ฉันเพิ่งเข้าใจตัวเอง เมื่อคิดถึงเรื่องของเธอขึ้นมาก็ปวดใจนัก เมมฟิส ฉันอยากอยู่เคียงข้างเธอ ใกล้ชิดกับเธอ เมมฟิส เอ๊ะ ฮะ แย่แล้ว ทหารฮิปไทแน่ๆ จะทำยังไงดี ถ้ามันเห็นเข้า ฮะ ฆ่ามัน กรี๊ด ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่สิบห้า ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ